ดวงประจำเดือนธันวาคมของชาวราศีมีน ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีมีนที่ผ่านมา ก็ถือว่าคุณค่อนข้างจะประสบความสำเร็จหรือมีเรื่องดีๆเข้ามาพอสมควรเลยทีเดียว การเงินของคุณแม้ว่าคุณจะต้องระมัดระวังรายจ่ายที่อาจจะเกิดขึ้น แต่ก็เป็นรายจ่ายที่คุณก็พร้อมที่จะจ่ายให้กับตัวเองหรือกับครอบครัวพอสมควร การเงินของคุณโดยสรุปแล้วถือว่ารายจ่ายก็ยังมีอยู่ แต่รายรับคุณก็ยังมีค่อนข้างมากเลยทีเดียว คุณมีโอกาสที่จะหาเงินได้จากทางหลายทาง เพียงแค่ว่าคุณอาจจะต้องระมัดระวังคนที่หักหลังหรือแทงข้างหลังคุณ ซึ่งอาจจะทำให้คุณเสียเงินไปโดยเปล่าประโยชน์ ในด้านการงาน การงานของชาวราศีมีนในช่วงนี้ หากคุณจะต้องทำงานที่เหนื่อย คุณก็อย่าท้อหรืออย่าคิดว่ามันเป็นอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณ แม้ที่ผ่านมาอาจจะมีสำเร็จบ้างไม่สำเร็จบ้าง อาจจะมีคนช่วยบ้างหรือไม่มีคนช่วยบ้าง ก็ถือได้ว่าคุณได้ลงมือทำและคุณก็ได้ประสบการณ์มากเลยทีเดียว สิ่งเหล่านี้จะทำให้คุณหากคุณมุ่งมั่นทำงานต่อไป คุณก็จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานมากเลยทีเดียว ใครที่ยังไม่ประสบความสำเร็จหากคุณมีความขยันหมั่นเพียรต่อเนื่องตั้งแต่อดีตที่ผ่านมา รับรองได้ว่าเดือนนี้คุณมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลง หรือมีแนวโน้มที่จะได้มีโอกาสใหม่ๆเกี่ยวเรื่องการงานของคุณทำให้คุณรู้สึกสดชื่นสมหวัง และคุณรู้สึกว่าคุณได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องของการงานของคุณแล้วมากเลยทีเดียว โดยเฉพาะหลังกลางเดือนนี้เป็นต้นไป คุณมีโอกาสที่จะได้ประสบความสำเร็จเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณได้จับที่ผ่านมา คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับงานที่ผ่านมา ที่คุณได้วางแผนหรือลงมือทำมาแล้วมากพอสมควร ซึ่งจะทำให้คุณสมหวังหรือหายเหนื่อยกับสิ่งที่คุณได้ทุ่มเทเกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์นั้นๆ ในด้านของความรักของคุณในช่วงนี้ ความรักของคุณค่อนข้างจะมีแนวโน้มที่ดีขึ้น แม้ที่ผ่านมาคุณอาจจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จ หรือค่อนข้างจะผิดหวังในเรื่องของความรัก หรืออาจจะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งเกี่ยวกับเรื่องความรักของคุณบ้าง ในเดือนนี้คุณจะเข้าใจจิตใจตัวเอง และคุณจะรู้สึกว่าความรักของคุณน่าจะเดินไปทางไหนต่อ เชื่อได้ว่าสิ่งที่คุณคิดอาจจะเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆ สิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นปัญหา คุณก็จะค่อยๆลดความเป็นตัวเองมากขึ้น จะทำให้ทิฏฐิของคุณน้อยลง คุณก็จะมองว่าเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องเล็กๆสำหรับคุณไปแล้ว หากคุณเดินหน้าและเข้าใจเหตุผล และเข้าใจจริงๆว่าความรักของคุณกับคู่ของคุณเป็นอย่างไร และปรับความเข้าใจกัน เชื่อได้ว่าความรักของคุณกับคู่คุณ จะมีแนวโน้มไปในทิศทางที่ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกสดชื่นสมหวังอย่างมากเลยทีเดียว